อันความเมตตาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองดังสายฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน พี่น้อง ณ โอกาสต่อไปนี้ขอเชิญท่านมาพบกับความน่ารัก และหัวใจหน้ากราบของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
หลังจากพยาผานได้ไปเบิงอ่าโพสต์โพสต์หนึ่งของผู้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจพี่น้อง
ค่ะ
จักสิให้หรือสิดีใจ
ค่ะ
อืมว่าจังสันซะ
จักสิไหหรือสิหัวติ
อืม
สำหรับบอสโจพี่น้องเพิ่นได้ออกมาโพสต์เนาะพ่อใหญ่เนาะนี่ดวงใจของพ่อเพิ่นว่า แล้วก็เป็นรูปลูกสาวทั้งสามคนบ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง น้องลำเพลิน น้องลำแพลนจังซี่แหม
อืม
อ่าบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้เป็นพ่อก็อุ้มลูกสาวหลาไว้ แล้วก็มือหนึ่งถือไม้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิขึ้นภาพให้พี่น้องเบิ่ง
อืม อืม อ่าเดี๋ยวเอาไงเพิ่มพี่น้องเบิ่งก่อน
ค่ะ อืม
นี่พี่น้องเดี๋ยวก็สิขึ้นในเอ่อในคลิปให้นำ
ค่ะ อืม
ซึ่งว่ากันว่า ภาพภาพเดียวนี่พี่น้อง
ค่ะ
มันบอกได้หลาย ๆ ความหมาย
ค่ะ
บอกว่า เออ นี่คือความหักของอ่าผู้ชายคนหนึ่งที่มีต่อผู้หญิงสามคน
ค่ะ
อืม บนเวทีอันทรงเกียรติว่าจังซั่นซะ
ค่ะ
บางคน อืมก็สิมองว่า เออ อาจสิบ่มีหยังแต่ว่าถ้าคิดย้อนกลับไป อุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์อ่า หรือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่แม่นเลือดเนื้อเชื้อไข
ค่ะ
ของบอสโจอีหลี แต่ว่าเพิ่นก็ฮัก
ค่ะ
ฮักคือจัง
ลูกอีหลี
อ่าลูกอีหลีของเพิ่น
ค่ะ
นี่ล่ะ พี่น้องลำเพลินลำแพนแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
อืมหายากอยู่เด้
ซึ่ง ค่ะซึ่งหลังจากที่บอสโจเพิ่นได้ออกมาโพสต์โพสต์นี้แล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม อืม
น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เข้ามาคอมเมนต์รวมทั้ง เอฟ ซี แฟนคลับ อีกหลายๆท่านนำกัน พันกว่าคอมเมนต์พุ่นละ
อืม อืม
น้องอุ๋งอิ๋งได้ออกมาคอมเมนต์โพสต์ของพ่อเพิ่นว่าจังไดพี่น้องเพิ่นว่าฮักพ่อโจแม่นุชเด้อจ้า
อืม
มีหยังเฮาต้องสู้ไปนำกัน
นี่เป็นจั่งใดบัดที่นี่
อืมเป็นจังได ค่ะ
เอ่อหลังจากน้องคอมเมนต์แบบนี้แล้วเนาะ
ค่ะ
ก็คือมี เอฟ ซี แฟนคลับมาคอมเมนต์ต่อจากคอมเมนต์ของน้องเป็นจำนวนมากพี่น้อง
ค่ะ อ่า เป็นจำนวนมากเฮาสิขออ่านบางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
ผู้นี้เพิ่นว่า อ่า สู้ๆนะบอสเพิ่นว่าแม่ทัพพาลูกทีมรวยๆไปนำกัน
อืม
ผู้บริหารสมองเพชรหนึ่งกำลังใจ
อืม
เอฟ ซี จากทางลำปางพุนละเพิ่นว่า อืมแล้วก็ก้าวแรกนางฟ้าตัวน้อย
แม่น
ยืนบนเวทีสาวน้อย ความเปลี่ยนแปลงกับสมาชิกทุกคน ติดตาม YouTube แต่ละช่อง จากคนติดตามบ่ถึงหมื่น
อืม
แค่ระยะเวลา หก เดือน แสนซับเกือบทุกคน แม่นอีหลีพี่น้อง
อืม อืม
ซึ่งหมายถึงรายได้ทุกคนได้รับรายได้หลักทำหน้าที่บนเวที อ่าจำคำเว้าของนางได้บ่หน้าแบแบอืมหน้าแบแบหนูสิพาพ่อรวย
อืม
พาพ่อดัง
อ่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าดีมากลูกเอ่อดีมากลูกอ่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยกสิสู่ไปนำกันเด้อนี่
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับก็อยู่เคียงข้างกับน้อง เนี่ยชอบคำเว้าของน้องอ่าคำนี้มากเป็นคำพูดที่มีค่าอันสูงส่งและก็ประทับใจ เอฟ ซี มากจ้า
อืม
อ่าหนูคือกำลังใจที่สำคัญที่อยู่เคียงข้างไกลๆพอณตอนนี้คอยเป็นกำลังใจให้พออ่าแล้วก็ส่วนหนูอ่ามีพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับคอยเป็นกำลังใจอีกต่อหนึ่งเป็นเกราะป้องกันและก็ผลักดันหนูอยู่ข้างหลังหนูสู่ไปนำกัน ฝากส่งกำลังใจให้หนูน้อยอ่าวัย
ค่ะ
สิบเจ็ด ปี
ค่ะ
อ่าแล้วก็ที่พยายามสู่เพื่อครอบครัวและก็องค์กร
อืม
อืม
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
ซึ่งบอส
อืม
อ่าบอสโจเพิ่นได้ออกมาโพสต์จังซี่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่รู้ความหมายดอกบางเทื่อคือจังคนเหน็ดเหนื่อยกับการเฮ็ดงาน เจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคจังซี่แหมพี่น้องก็คือจังว่าอยากโพสต์อยากระบายจังซี่แหมพอแต่มาเห็นรูปลูกสาวทั้งสามคนจังซี่ก็คือว่านี่ล่ะคือดวงใจของข่อยที่เฮ็ดให้ข่อยมีแฮงสู้ต่อ
อืม อืม อืม
แต่ว่าพ่อแต่ลูกสาวมาคอมเมนต์จังซี่เนาะ
อืม
ผู้เป็นพ่อนี่แม่นสิเหน็ดเหนื่อยก็คือจังว่ามีแฮงสู้เด้
อืม
อืมลูกพร้อมที่สิสู้แม่นบ่ล่ะ
อืม
ลูกอยู่เคียงข้างกับพ่อเออแล้วพ่อเป็นหยังจังสิบ่สู้จังซี่แหม
อืม
อืม แล้วตอนนี้สำหรับบอสโจเพิ่นก็มีหลายอ่าโปรเจกต์เนาะพ่อใหญ่เนาะบ่ว่าสิเป็นนี่ล่ะเมื่อวานนี่ก็เห็นเกริ่นๆกันคือจังว่าอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งนี่แสดงซีรีส์บ่
อืม
อยากเฮ็ดซีรีส์เกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับประวัติของน้อง เด็กผู้หญิงหอบฝันมาหลังฮ้านจังซี่แหมพ่อใหญ่
อืม
อ่าก็สิเฮ็ดเป็นอาจสิเป็นซีรีส์เป็นตอนๆไปก่อน หรือว่าถ้าเป็นไปได้อาจสิเป็นเข้าโรงหนังไปเลยจังซี่นะ
อืม
นั่นล่ะเพิ่นก็มีหลายโปรเจกต์มีหลายโครงการที่อยู่ในหัวเพิ่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ก็ถือได้ว่าเป็นผู้บริหารสมองเพชร นอกจากสิศิลปินแต่ละแต่ละคนในวงสิเพิ่นก็อยากให้มีเพลงมีซิงเกิลเป็นของเจ้าของแล้วแม่นบ่ล่ะก็ไสสิมาคิดเรื่องนี่ล่ะคิวการคิวงานอ่าบริหารวงอีกหลายๆเรื่องหลายๆเล่าวนั่นล่ะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับบอสโจ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ถึงสิสู่ปัญหาซ้ำใดก็สร้างก็ยังมีอ่า
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับ
ค่ะ
คอยเป็นกำลังใจอีก คอย support ให้อีกต่อหนึ่งเนาะพี่น้อง
ค่ะ
คือจังอ่าที่บอสออกมาโพสต์ดูๆนั่นล่ะ ใครแน่แต่มี เอฟ ซี พอได้รีได้ซนความท้อมันกันออกมาจากหัวใจเพิ่นเพลงเพลงนี้มันเถาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นอีกท่อนหนึ่งที่สื่อความหมายได้ดีเนาะพี่น้องเนาะเอ่อหลาย ๆ ครั้ง โดยเฉพาะช่วงหลังๆมานี่
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเจอกระแสบ่ว่าสิเป็นดราม่า
ค่ะ
หลากหลายประเด็นบ่ว่าสิเป็นเรื่องในเรื่องนอก
ค่ะ
เพิ่นว่าเรื่องศึกภายนอกยังพอรับได้ศึกภายในนี่ยากสิต้านทานเด้
ค่ะ
เอ่อแต่ว่ากะนี่ล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีอ่าที่ไปที่มาของมัน แม่นบ่ล่ะ
อืม
ถ้า วงใดมีกระแสศิลปินผู้ใดมีกระแสปึ๊บ
ค่ะ
เรื่องเล่าวแบบนี้มักสิตามมาตลอดนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเนาะพ่อใหญ่เนาะที่เพิ่นสื่อออกมาก็คือว่าบ่ว่าพ่อสิเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคอิหยังก็ตามดราม่าอิหยังก็ตาม
<coughs> อืม
แต่ว่าลูกสาวหล่าอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนี่ก็พร้อมที่สิสู้ไปกับพ่อสู้ไปกับแม่นุชจังซี่แหม
อืม อืม
เออในอีกทางหนึ่งก็คือเวลาที่ลูกสาวอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนี่พ้อกับดราม่าพ้อกับอุปสรรคพ่อเพิ่นก็สิคอยโอบอุ้มลูกไว้คอยเป็นเกราะให้กับลูกร่วมทาง
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับของน้องนำพ่อใหญ่
อืม
นั่นล่ะก็สุดยอดอีหลี เห็นภาพนี้แล้วเฮาก็เห็นภาพเห็นโพสต์นี้แล้วเฮาก็เกิดความอบอุ่นเนาะพ่อใหญ่เนาะเกิดความอบอุ่นในหัวใจ
อืม
ก็คือว่าพ่อลูกคู่บุญ
อืม
สายนิ่งสายแน่น บุญซ้ำกันบารมีซ้ำกันศีลเสมอกันจังได้มาพบมาพ้อกันพ่อใหญ่
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
อืม
นั่นล่ะก็ขอให้เพิ่นปังๆ
อืม
ตลอดไปนั่นล่ะพ่อใหญ่
อืม
แม่นบ่ เอฟ ซี แฟนคลับให้ความฮักความหอมไปโดนๆนั่นล่ะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็บุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม แม่น
สู้ผู้สู้คนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับผม
อ้าวมีหยังอีกบ่พ่อใหญ่
ก่อนสิจากลาลาจากกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อ่า ว่ากันว่าอยากขอคอมเมนต์ผู้ละหนึ่งคอมเมนต์ที่มีความรู้สึกต่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ ค่ะ
อ่า เด็กน้อยมหัศจรรย์ เด็กน้อยที่ว่ากันว่าเป็นที่รักของ อ่า เอฟ ซี แฟนคลับอย่างท่วมท้น
ค่ะ
เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการหมอลำที่บ่เคยเกิดมาก่อน ซึ่งหลายๆคนตอนน้องเข้ามาวงการใหม่ๆว่ากันว่า ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีจังสิพ้อหนึ่งคนสำหรับช้างเผือก
ค่ะ ค่ะ
อ่า ตอนนี้ช้างเชือกนี้กำลัง อ่า อยู่ในวัยที่สดใส
ค่ะ
อืม นั่นละ แล้วก็เป็นกำลังบวกให้กับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับ สู่ผู้สู่คน ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ